มากันต่อจ้า ไปทำภารกิจนะ หมอยา ไป อันนี้คือคนตายเหรอ โอ้ยน่ากลัวมาก โอ้ ไป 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 ท้องฟ้ายามค่ำคืน อ้าวนำไปจ้านำไปจ้าทางไหน ทางนี้เหรอ อุ๊ย ถามมองโกริมหนองเลยเสียด้วย
ここは丁重に頼んで
เจ้าอยากจะเจราดูหรือไม่เล่าวอนขออย่างสุภาพให้
去ってもらうとしようか。
あなた様にお任せいたします。
ที่ใหญ่เสือข้ายกให้ขึ้นกับวิจารณญาณของท่านขอรับ ถ้าวิจารณวิจารณญาณของข้าก็คือ ว้า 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 ไปแล้วหนึ่ง อ้อไปแล้วหนึ่งกล่อง ยังไงต่อดี โอ้โห ทุ่งข้าวสาลีโกโก้ครันช์ ว้าว เธอหาเขาไม่เจอ อุ๊ย มันหาไม่เจอ เอาดับแล้วเหรอ โถเลยวะ อ้าว วิ่งหนี วิ่งหนี มีการวิ่งสลับที่ด้วย เอาเลย เริ่มดำเนินการ
Биднийг холоо загнахаар шийдэж.
Суман харуулчихгүй шүү дээ.
Нөгөө самурай чинь нум сумтай байна.
Чанхой. Ойлоо альшна тэрнийг.
วาก วากวาก
Нэг хүн сум тавилаа.
Нэг хүн бидэн луарвад байна.
Сум тэр авааснаас ирсэн.
โอ้โห มีแต่
Биднийг холоо загнахаар шийдэж.
Суман хураад зэхвэ.
Сум шунгинах шиг болсон. Юу ч алгадаа.
Юус биш байж. Сумуда
Нэг хүн бидэн лүү хорвоод байна.
Нугтаа!
Ноо! Түргэн! Сүм тэр хаваас нэрстерсэн.
Бид банк бэлэн гэж мэд. Бид нэг холоос агнахаар шидэж.
Сумуу хөрсөг гүстэй. Тана.
วู้เอาเหลืออยู่แค่นี้แล้วนี่
Тэнг Соларицэг. Тэр яг орпен. Хабен тэр тэрнийг оцгой.
อ่า จบเลย <laughs> มึงไม่ตามกูก็จบเลย จบเลยเจ้าคะ ยังไงต่อ
こちらです。
ทางนี้ครับนายท่าน
半夏はあったか。
เจ้าเจอพืชหัวแล้วนี่ขอรับ
ええ、おかげで十分に取れました。
เก็บมาได้เรียบร้อยเพราะนายท่านแท้ๆ
しかし、
เพียงแต่
あなた様は
อย่ามองดูในท่านข้าสงสัยไม่ได้ว่าท่านดื่มด่ำกับความรุนแรงหรือไม่
人斬りを楽しんでいるようにお見受けするのですが。
すべては民を守るためだと、
ข้าฆ่าชีวิตเพื่อปกป้องชนชาติเราเท่านั้น
太刀を抜くたび自分に言い聞かせておる。
ใจข้าระลึกทุกคราที่มือเอื้อมไปจับดาบแน่นอน
なるほど。失礼いたしました。
ข้าน้อยขออภัยขอรับนายท่าน
病人のもとに行くぞ。
ไปรักษาผู้ที่จำเป็นต้องเยียวยากันเถิด ลูกธนูหกไป หมอยา
野営は目の前です。
นี่ไง
大変だ。
หมอยาเมียข้านางหยุดหายใจไปแล้ว
妻が息をしていない。
いつから伏せておる。
นางป่วยมานานเพียงใดแล้ว
蒙古どもが
ตั้งแต่พวกมองโกมาที่ไร่ของเรา
うちの畑に来てからです。
何か食ったか。
นางกินสิ่งใดเข้าไป
口にできるのは
อาหารเราไปหมดอาหารเราหมดไปแล้ว
井戸の水しかありません。
มีแค่น้ำจากบ่อข้าเสียใจด้วย
手遅れだ。すまない。
นางสิ้นใจแล้ว
私がもっと早く来ていれば。
หากข้ามาเร็วกว่านี้คงจะดี
お主に咎はない。
เจ้าทำสุดฝีมือแล้ว
しかし道草を食わなければ
แต่หากข้าไม่มัวเสียเวลา
死なせずに済んだはずです。
กับคู่สามีภรรยาและชายคนนั้น
そのおかげで救われた命もあるのだぞ。
หากเราไม่หยุดพวกเขาคงตายไปแล้ว
毒がゆえんであるとわかることもなかった。
และเจ้าก็คงไม่รู้ว่าพวกเขาถูกวางพิษ
ですが、
อาจจริง
毒の出所までは。
แต่ข้าก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
死んだ女が最後に口にしたのは井戸水だったな。
ชายคนนั้นบอกว่าภรรยาของเขาไม่ได้ดื่มกินสิ่งใดนอกจากน้ำในบ่อ
そして病が広がったのは蒙古が去ってから。
และเรารู้ว่าผู้คนเริ่มป่วยหลังพวกมองโกจากไป
井戸に毒を仕込んだな。
พวกมันคงทำให้น้ำบ่อมีอะไรเนี่ยแหล่งที่ปนเปื้อนจะแพร่โรคให้ลุกลามดุจ
水とあれば病は瞬く間に広がります。
治せるのか。
ไฟป่า แต่โรครักษาได้ใช่ไหมครับใช้พืชหัวรักษาได้
ええ、半夏さえあれば。
救ってやってくれ。
ฉะนั้นก็ช่วยผู้ที่เจ้าช่วยได้เถิดขอบคุณขอรับนายท่านท่านช่วยชีวิตคนไว้มากทีเดียว
そういたします。あなた様がいらしてよかった。
เอาถึงมือหมอยา วับปึ้ม ตำนานของคุณเป็นที่เลื่องลือ ปิ้ง วีรบุรุษแห่งซูชิมะ อืม อุ้ย อะไรเนี่ย แรงอัดกระแทกที่เราอัพไปแล้ว อืม ฝนบังตาอะ ยังไงดีทุกคน กระบวนท่าดีกว่าไหม ทิ่มแทงสามครั้ง อาร์ สอง โอเค อันนี้ก็คือ มีคนตาย เฮ้ย นักเล่าเรื่องในตำนานนี่อยู่ทุกที่เลยเนาะ เอ่อ เราไปทำอะไรกันต่อดีทุกคน ไปนี่ไหม เกาะคิโจ เกาะคิโจ อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้ย นี่แน่ ตายไป ทำกับหมาของข้าได้อย่างไร อุ๊ย เห็นไอ้ไอ้นี่หมาป่าปะ ลางจิ้งจอกปะ เหมือนจะใช่ อ้าว ไม่ใช่เหรอโถ ทำซะสวยเลย หมูป่า หมูป่า
クロード様が技の裏に入ったらしい。
ชาวบ้านทำอะไรกัน นี่หมูป่า
酒売りがクロード様を荷車に村の中に入れた。
อ๋อนกนำทาง โอ้ อ่ะ ยังไง เกาะคิโจ
まだまだ
ดูหน่อย โอโตสุเกะ
怪我をする前にやめておけ。
วางดาบลงซะก่อนที่เจ้าจะทำร้ายตัวเอง
お侍には見苦しいかもしれませんが、
ขออภัยหากความไร้ฝีมือของข้าทำให้ท่านขุ่นเคืองขอรับ
剣の腕を磨かねば、
แต่ข้าต้องทำอะไรสักอย่าง
さらわれた娘を助けられません。
พวกมองโกจับตัวลูกสาวข้าไปขอรับ
どこに連れて行かれた？
พวกชาติหมาจับนางไปไว้ที่ไหน
蒙古勢の
ที่เรือของพวกมันขอรับ
帆を下ろした戦船に。
ลำที่ไม่กางใบ
二隻あるな。
มีเรือสองลำ
兵も大勢乗っていよう。
ไม่รู้มีพวกมองโกอยู่กี่คนเจ้าสู้ไม่ไหวหรอก
勝ち目はないぞ。
小舟と太刀があります。
ข้าพบเรือ และดาบ
あとは
ท่านซามูไรผู้เป็นมิตรพอจะช่วยเหลือได้หรือไม่
腕の立つお侍がいれば。
助けよう。
ลงไปในเรือ
船に乗れ。
แล้วจับไม้พาย
ありがとうございます。
兵の相手は任せろ。
มีน้ำใจเหลือ เรื่องต่อสู้ไว้เป็นหน้าที่ข้าเอง
さあ出立しましょう。いつでも。
ไป สาบสูญกลางทะเล
どうか
โปรดช่วยมากิกลับมาอย่างปลอดภัย
娘のことを頼みます。
待っておれ。
นะขอรับ
すぐに戻る。
เอามา
Hui! Arvo! Dosho! Dosho!
เอ๊ะ มีอะไรให้ขโมยบ้างนะ
Тайван бай.
เออ นี่ นี่ รอบสังหาร ฟุบ ฟุบ ไม่มีอะไรให้ขโมยเลย รอบสังหารสวบ สวบ โอ้ ใครอีก โอ้
Сумуудаа! Бидэн лүү дайрч байна. Нуугд! Энэ хавиас харваад байсан.
ใครทำอะไร
Нөгөө самурай чинь нум сумтай байна. Ахиж харвал. Нэг нь бидэнд лүү харваад байна.
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้
Тэр мөн байж тарлаа.
Яг уу?
Тэр нэг.
Босоо! Доошоо!
Юу ч алгадаа мартаа наа.
เออ เออ ตาย ตาย นี่ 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 อย่า
Түргэн! Доошоо!
โดโซ โดโซ มีอะไรให้หลูดบ้าง
待たせてしまったな。
ไม่เป็นอะไรแล้วนะ
マキか。
はい。
มากี่หรือ เจ้าค่ะพ่อเจ้ารออยู่บนเรือของเรา
父親が船で待っておる。ついてこい。
มากับข้า
こんなところまで来てくださるなんて。
ข้าจะอยู่ไม่ห่างนายท่านขอบคุณเจ้าค่ะ
みんな死んでる。
死んで当然だ。
ข้าพวกมันพวกมันสมควรตาย
ええ。
เจ้าค่ะเพียงแต่ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องจะจบแล้ว
夢を見ているよ。
อ้าว แล้วไง ต้องการอะไร มีอะไรให้ขโมยอีกไหม โอเค ลูกธนูไฟได้คืน เสบียง มา เอามา
おと、ただいま。
เข้ามาแล้วพ่อ
生きててくれたか。
ขอบคุณสวรรค์พาเรากลับไปที่
浜に戻るぞ。
承知しました。
ฝั่งที ไปเดี๋ยวนี้ขอรับ
俺がついてる。
もう安全だぞ。
เจ้าปลอดภัยแล้วข้าอยู่พวกมันหลายวันนะพ่อ
何日も死ぬ思いだった。
หลายวัน
何日も。
待たせてすまない。
เขาน่าจะมาช่วยเจ้าให้เร็วกว่านี้
二人とも休め。
พวกเจ้าต้องพักผ่อนแล้วถ้ามีแรงวิ่งไหวเมื่อไหร่ก็รีบไปยังที่
それからどこかにかくまってもらえ。
仰せの通りに。
หลบภัยซะ ขอรับนายท่าน
そうします。
ขอบคุณเจ้าค่ะ สาบสูญกลางทะเล หมายถึงอีพวกมองโกนะ เรียบร้อยนะครับทุกคน เครื่องรางต้านทาน
これからどこへ行くの？
จะไปที่ใดเหรอ
お前は心配しなくていい。
ข้าจัดการเอง ดอกไม้ ข้ามกลับ อ่ะ โอเค เราเสร็จภารกิจ เกาะคิโจแล้วเรียบร้อย อืม เดี๋ยวเรามาต่อ part หน้าไปบุกเขตมองโก แล้วก็ทำภารกิจเรื่องราวแห่งซูชิมะตรงนี้ต่อดีกว่านะครับ โอเค เจอกันจ้า